วันนี้เราจะมาเล่นทีมผู้สูงอายุ นี่ครับ เอาเริ่มจากผู้รักษาประตูไปก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูโจฮาร์ดครับผม 36 ปี แบ็คขวาครับวอ
เกอร์ครับ 33 ปี เซนเตอร์ครับรามอส 37 ปี ต้องมีคู่หูของเขาครับเปเป้ครับอายุ 39 ปี ต่อด้วยแบ็กซ้ายครับจอห์นนี่อัลบาอายุ 33 ปี กลางรับครับบุสเกตอายุ 34 ปี ลูก้าโมดิชอายุ 38 ปี กลางรุกฝั่งขวาครับเมสซี่อายุ 35 ปี และฝั่งซ้ายครับเป็นนากามุระครับ 37 ปี และต้องมีคนนี้ครับโรนัลโด 37 ปี โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ 35 ปีครับผมนี่ตัวสำรองครับผม ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรา
ไปดูทีมนี้ในเกมกันเลยครับว่าผลจะเป็นยังไง ลุย นี่ครับผมมาดูในเกมกันนะฮะ มาดูว่าเกมนี้เราจะเป็นยังไงนะฮะ ไปครับเคลียร์ฝ่ายตรงข้ามเคลียร์มาก่อนครับ ให้มาฮาคิเมะเคดีเบียลุยฟิโก้ครับฮาคิเมะเล่นสามเหลี่ยมกันแล้วทะลุมาเควินเดอร์บรอยจ่ายมาฮาคิมี่ฮะเปิดขึ้นไปแล้วยิงแล้วโอ้โหโดนก่อนเลยนะ 1-0 นะโรนัลโดครับ โอ้โหโดนโคตรเร็วนะจังหวะนี้ ยังไม่ได้ทันที่จับบอลเลยโดนแล้ว นี่ฮะมาดูฮะทีม นี่มาแล้วจอร์ดี้อัลบาครับผม ให้มาลูก้าโมดริชเบิ้ลมาแล้วฮะ 1-2 โรนัลโดโอ้โหติดเซฟครับโรนัลโด ไม่ได้ฮะนี่ทุบพื้นไปหนึ่งทีฮะ มาฮะแย่งบอลได้แล้วอ้าวเตะอัดฮะรามอสแล้วยังไงครับเปิดขึ้นมาเดวี่แต่นี่โจฮาร์ดเซฟครับนี่มาครับโรนัลโดนี่หนึ่งทีครับโรนัลโดหมุนแล้วโอ้โหไม่ไหวฮะ แต่ความขยันครับของโรนัลโดมาฮะนี่ skill ยิงด้วยซ้ายโอ้โห ติดเซฟโอ้โหโมโหนะฮะโรนัลโดทีนี้บาเปิดมาโรนัลโดโอ้โหติดเซฟแต่ยังวิ่งมานี่ติดโรนัลโดแล้วได้บอลด้วยฮะโรนัลโดนี่เปิดครับ โดนเกี่ยวไปจากเท้าเลยฮะโรนัลโด มาลุยฟิโก้ทำไงครับแล้วยิงดีโอ้โห โจฮาร์ดไม่ถึงเลยนะจังหวะนี้ โคดี้อัลบาโอ้โหเตะอัดฮะ โคดี้อัลบาเตะอัดอีกทีเปิดมาฮาคิมี่โอ้โหเรียบร้อย 2-0 โดยเอ็มบัปเป้อะมาครับที่ชิรูครับ ให้มาโมดิชคืนชิรูเปิดไปลุยซัวเรสไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ อีกทีครับเปิดมุมเข้ามา อย่างเงี้ยนากาตะมงมาโทนี่ครูสตีไอ้บาแล้วครับโทนี่ครูส ยิงตีไข่แตกมา2-1ฮะ แล้วยังไงฮะมา โจฮาร์ดเซฟครับ เหนือมา 1-2 ครับหลุยส์ซัวเรสให้มาชิรูคือหลุยส์ซัวเรสยังไงฮะโอ้โหแล้วจบเกมครับทีมผู้สูงอายุของเรานะฮะพ่ายไป2-1นะครับผมอยากให้เล่นทีมอะไรเม้นบอกมาได้เลยครับผม